ทีนี้เราก็มาถึงทางด้านประเด็นร้อนนะครับ สำหรับประเด็นร้อนนะครับในวันนี้นะครับก็คงจะเริ่มต้นจากเรื่องราวของวงการครูก่อนฮะ วงการครู นั่นคือเขาได้มีคำพิพากษาของศาลมาครับ ของศาลมานะฮะ จากจังหวัดขอนแก่น จากขอนแก่นครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผมตรวจสอบข้อมูลแล้วปรากฏว่านะครับในส่วนของข้อมูลที่ นำเสนอได้ชัดเจนนะครับ เป็นข้อมูลของ Manager Online ครับ แต่ว่าภาพที่ผมนำมาประกอบนี้มาจากทางด้าน ไทยรัฐนะครับแต่ว่าเนื้อหาที่ผมนำเสนอนะครับจะเป็นข้อมูลจากทางด้าน Manager Online ถือว่า Manager Online นี่คือได้มีการนำเสนอข้อมูลที่น่าจะชัดเจนกว่านะครับแต่ว่าภาพประกอบนำมาจากไทยรัฐออนไลน์ครับ เป็นเรื่องราวของวงการครูแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ยุคนั้นเขาจะมีคณะกรรมการเขตคือมีคณะกรรมการศึกษาเขาเรียกว่าอกอกคศกคศนี่คือเป็นกรรมการชุดใหญ่อยู่ที่กรุงเทพมหานครแล้วก็แต่ละจังหวัดเขาก็จะมีกรรมการชุดย่อยออกมาเขาเรียกว่าเป็นอนุกรรมการกคศครับ ซึ่งก็หน้าที่หลักๆเลยนะครับก็คือทำหน้าที่ในการพิจารณาโยกย้าย ผู้บริหาร ทำหน้าที่พิจารณาโยกย้าย ครูนะครับบุคลากรทางด้านการศึกษา ทำหน้าที่สอบบรรจุครูทำหน้าที่สอบบรรจุนะครับผู้บริหารครับแล้วก็ทำหน้าที่ในการประเมินนะครับเลื่อนวิทยาฐานะให้แก่ครูแล้วก็สร้างยุทธศาสตร์ในการพัฒนาการศึกษาของจังหวัดนั้นแต่ว่าหลักๆนี่ก็คือเรื่องการโยกย้ายนี่แหละครับซึ่งก็มีข่าวลือว่าในยุคนั้นก็จะมีนั่นคือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับในยุคนั้นถ้าเผื่อเราย้อนหลังกลับไปนะครับ ก็จะเป็นยุคที่เรียกว่าวงสังคมครูกินครูนะครับคือจะมีการโยกย้ายก็ต้องมีการจ่ายเงินจ่ายทองมีการเรียกรับผลประโยชน์นะครับ โดยมีการ คนที่โยกย้ายก็คืออกคสครับ แล้วก็จะมีตัวแทนของท้องถิ่นมีตัวแทนของฝ่ายการเมืองนะครับเข้าไปเป็นคณะกรรมการอยู่ด้วยแล้วก็มีการเขาเรียกว่าสร้างผลประโยชน์เกิดขึ้นนะครับในยุคนั้นจนกระทั่งเมื่อมีคสช.มีการปฏิวัติเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยมีการยกเลิกอกคสและก็เปลี่ยนเป็นกสจ.แทน ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือคณะกรรมการศึกษาจังหวัดนะฮะก็คือ กสจ.และก็ในกสจ.ก็จะมีอนุกรรมการเกิดขึ้นที่ทำหน้าที่พิจารณาคะแนนนะครับในการโยกย้ายให้แก่กสจ.เราเรียกคณะกรรมการชุดนี้ว่าเป็นอกสจ.ครับ แต่ว่าเพิ่งเกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นปัจจุบันนี้ผมเองก็อยู่ในชุดที่สี่ของจังหวัดอุบลราชธานีคือตอนนี้เรามีทั้งหมดสี่ สี่ชุดด้วยกันชุดที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับตอนนี้ชุดที่ทำงานอยู่ก็คือชุดที่สี่ผมเข้ามาเป็นวาระที่สองนะครับคือเป็นชุดที่สองแล้วก็ชุดที่สี่ในปัจจุบันนี้ครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนี้เป็นการฟ้องร้องกันนะครับก็เคยมีการฟ้องร้องกสจนะครับชุดที่สองที่ผมเป็นกรรมการอยู่นะครับ และก็ศาลก็มีการยกฟ้องนะฮะยกฟ้องทั้งศาลชั้นต้นและก็ศาลอุทธรณ์ครับนะฮะ ก็ยกฟ้องไป แต่ว่าที่มีการเป็นข่าวมาครั้งนี้เพิ่งมีการประกาศไปคือมีการฟ้องร้องกันนะครับแล้วศาลเพิ่งพิพากษาครับ ปรากฏว่าสั่งจำคุก อกคสของจังหวัดขอนแก่นครับ เรื่องของเรื่องก็คือว่านะครับ ในการพิจารณาโยกย้ายตำแหน่งผู้บริหารเข้าสู่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนนี้ครับ ปรากฏว่ามีคนทำเรื่องโยกย้าย อยู่ ทำเรื่องขอย้ายเข้าสู่ตำแหน่งนะครับก็คือเป็นผู้บริหารของโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนใหญ่อันดับหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นถ้าเผื่อเทียบไปก็คือเหมือนกับโรงเรียนเบญจมมหาราชของอุบลเรานะครับ และก็พอถึงวาระของการโยกย้ายประจำปีครับ โยกย้ายประจำปี ปรากฏว่านะครับมีคนขอเข้าไปอยู่ที่โรงเรียนนี้ครับทั้งหมดสามคนด้วยกัน และก็ในสามคนนี้คนที่ถูกแต่งตั้งนะครับให้เป็นผอ.ขอนแก่นก็คือนายยุทธศาสตร์กงเพชรครับ ก็เลยทำให้สองคนที่ย้ายเข้าไปไม่ได้นี้คือมองว่าตัวเองไม่ได้ความเป็นธรรมมีการฟ้องร้องประเด็นที่ฟ้องร้องคืออกคสนั้นคือมีการทำและก็รับรองเอกสารเท็จครับ ทีนี้อกคสนี่ก็มีทั้งหมดสิบสี่ท่านเอ่อสิบสามท่านด้วยกันทีนี้ครับสิบสามท่านด้วยกัน แล้วก็รวมทั้งทางด้านผอ.ขอนแก่นวิทยาขอนแก่นวิทยายนอีกหนึ่งท่านก็คือนายยุทธศาสตร์กงเพชรรวมเป็นสิบสี่ท่าน สองคนที่ขอย้ายเข้าไปแล้วไม่ได้ย้ายนะครับทำเรื่องฟ้องต่อศาลคดีอาญาครับ โดยฟ้องอกคสของขอนแก่นตั้งแต่ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ และก็อีกหนึ่งคนก็คือนาย ยุทธศาสตร์กงเพชรซึ่งเป็นผอ.โรงเรียนขอนแก่นพิทยายนด้วย แล้วก็เมื่อวานนี้ยี่สิบสามมีนาคมครับศาลนะครับได้มีคำพิพากษาออกมาครับ ว่าอกคสขอนแก่นนั้นมีความผิดครับต้องติดคุกครับ นี่คือใจความสรุปเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้เราไปดูรายละเอียดทีนี้ครับ รายละเอียดนี้ผมก็หยิบมาจากทางด้าน Manager Online ครับ โดยรายงานข่าวแจ้งว่าเมื่อวานนี้นะครับวันที่ยี่สิบสามมีนาคมศาลอาญาคดีทุจริตและก็ประพฤติมิชอบภาคสี่ ได้อ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่อท ห้าสิบเอ็ดทับสองห้าหกสอง ระหว่างนายมีสินชินภักดีและก็นายกิติ บุญเชิด นะครับอันนี้คือฝั่งฝ่ายโจทก์นะครับฝ่ายโจทก์นี้ก็คือฝั่งที่ขอย้ายเข้าขอนแก่นวิทยายนแล้วไม่ได้ย้ายนะครับสองคนนี้ฟ้องเป็นโจทก์นะครับคือนายมีสินชินภักดีและก็นายกิติบุญเชิด เป็นโจทก์ฟ้องจำเลยรวมสิบสี่คน จำเลยซึ่งปฏิบัติหน้าที่เป็นกรรมการประเมินศักยภาพผู้ขอย้าย และก็เป็นกรรมการกลั่นกรองการย้าย และก็เป็นอกคสครับ คือจำเลยทั้งหมดสิบสี่คนนี้ครับมีหลายส่วน มีทั้งคนที่เป็นกรรมการประเมินศักยภาพผู้ขอย้าย กรรมการกลั่นกรองการขอย้ายก็คือเวลาที่เวลาที่เขามีการย้ายผู้บริหารนะครับเขาก็จะมีแบบฟอร์มขอย้ายครับจะมีตั้งแต่สดมที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดสดมที่หนึ่งนี้ก็เป็นการเขียนวิสัยทัศน์ส่วนสดมสดมที่สองถึงแปดนั้นจะเป็นเรื่องของผลงานไม่อย่างเช่นเรื่องการศึกษานะครับเรื่องของอายุราชการเรื่องของวิทยาฐานะเรื่องของผลงานต่างๆระดับชาติระดับเขตการทำ เอ็ม โอ ยู นะครับแล้วก็ผลงานของโรงเรียนต่างๆนี้เขาจะมีการแบ่งเป็นสดมแล้วก็จะมีการประเมินที่นี่ครับว่าแต่ละช่องนั้นแต่ละคนนี้ได้คะแนนเท่าไหร่ก็จะมีกรรมการประเมินศักยภาพและก็จะมีกรรมการที่รับฟังวิสัยทัศน์และก็ให้คะแนนแก่ผู้ขอย้ายด้วย และก็มีการกลั่นกรองนะครับขึ้นมาแล้วอกคสก็พิจารณาทีนี้ครับว่าคะแนนที่ออกมานี้คือ ใครได้คะแนนสูงสุดคนนั้นก็จะได้รับการรับย้ายครับ แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าการจัดทำ ที่ว่านี้ครับ มีเป็นเท็จทีนี้ครับแล้ว มีการจัดทำที่เป็นเท็จแล้วก็มีการรับรองเอกสารที่เป็นเท็จครับ นะฮะ โดยนะฮะจำเลยสิบสี่คนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นกรรมการประเมินศักยภาพของผู้ขอย้ายกรรมการกลั่นกรองการการย้ายและก็เป็นอกคส ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาที่ยี่สิบห้าขอนแก่นในข้อหามาตราหนึ่งห้าเจ็ดร่วมกันปฏิบัติโดยมิชอบครับ และก็มาตราแปดสิบสามมาตราเก้าสิบเอ็ดและก็มาตรา หนึ่งหกสองวงเล็บหนึ่งวงเล็บสี่ก็คือและก็มีการจัดทำและก็รับรองเอกสารอันเป็นเท็จนะฮะ จัดทำรับรองเอกสารอันเป็นเท็จกรณีที่โจทยื่นคำร้องขอย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนตั้งแต่นู้นฮะปีพศสองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด คดีถึง มีการพิพากษาครับ เหมือนกับที่ผมเป็นกรรมการกกสจชุดที่สองนะครับโดนฟ้องตั้งแต่ปี หกสิบนะครับปีหกสิบ แล้วก็คดีเพิ่งมีการตัดสินไปปีหกสิบเอ็ดแล้วก็ เพิ่งมีการตัดสินไปเมื่อปี หกสิบสองแล้วก็ปีหกสิบสามครับใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบสามปีครับนะฮะสามปีที่ต้องรอให้ศาลพิสูจน์ว่าเราบริสุทธิ์นะครับศาลก็มีการยกฟ้องไปในส่วนของกศจ.จังหวัดอุบลราชธานีครับแต่อันนี้เป็นอกคศขอนแก่นนะครับ โดยศาลคดีทุจริตและก็ประพฤติมิชอบภาคสี่ครับมีคำพิพากษาลงโทษจำเลยดังต่อไปนี้ครับทั้งหมดสิบสี่คนด้วยกัน จำเลยที่หนึ่งครับนายกิติบุญเชิดลงโทษจำคุกไปหกปีจำเลยที่สองนายกิติศักดิ์หอมพิกุลลงโทษจำคุกสามปี จำเลยที่สามนายวีระเดชซาตาลงโทษจำคุกสามปีจำเลยที่สี่นายบัลลังก์ อนุพรลงโทษจำคุกสามปีจำเลยที่ห้านายสุรินทร์ล่าหาต้องโทษจำคุกสามปีนะครับลงโทษจำคุกสามปีจำเลยที่หกนางกนิกาศรีสัตรสนาลงโทษจำคุกสองปีจำเลยที่เจ็ดนายภูวดล หมื่นศรีพรหมลงโทษจำคุกสองปี จำเลยที่แปดนายสุนันท์คำจันทร์ลงโทษจำคุกสองปีจำเลยที่เก้านายสมเกียรติศรีดอนชัยลงโทษจำคุกสองปีจำเลยที่สิบนายลิขิต เพชรผลลงโทษจำคุกสามปีจำเลยที่สิบเอ็ดว่าที่ร้อยตรีเจริญสุขทรัพย์ลงโทษจำคุกสามปีจำเลยที่สิบสอง พันตำรวจเอกเสถียรชัยสงครามลงโทษจำคุกสามปีจำเลยที่สิบสามนายยุทธศาสตร์กงเพชร คนนี้ก็คือเป็นผู้ในการขอนแก่นพิทยายนคนที่ได้รับการย้ายเข้าไปเป็นผอ.นี่นะครับปรากฏว่าศาลให้ยกฟ้องคนเดียวครับ ส่วนจำเลยที่สิบสี่นายมโนชฟั่นฉิมนะครับลงโทษจำคุกสามปีพูดง่ายๆว่าทุกคนมีถูกลงโทษจำคุกสูงสุดนี้คือนายกิติบุญเชิดครับหกปีที่เหลือก็มีสามปีแล้วก็สองปี ตามลำดับนะครับแต่ว่าคนที่ยกฟ้องคือนายยุทธศาสตร์กงเพชรซึ่งเป็นผู้ในการขอนแก่นพิทยายนนะครับยกฟ้อง ท่านนี้ศาลปกครองขอนแก่นได้มีคำพิพากษาไปเมื่อ วันที่ก่อนหน้าอันเมื่อเมื่อสักครู่นี้คือเป็นศาลคดีอาญานะครับ ก็คือศาลคดีอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสี่ ตัดสินไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ครับก็มีศาลปกครองขอนแก่นได้มีคำพิพากษาเมื่อวันที่ยี่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับได้เพิกถอนคำสั่งของสพมยี่สิบห้าสพมนี่ก็คือสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมยี่สิบห้านะครับอุบลเรานี่คือยี่สิบเก้า ศรีสะเกษนี่คือยี่สิบแปดแต่ว่าขอนแก่นนี่คือยี่สิบห้า ปรากฏว่าศาลปกครองขอนแก่นให้มีคำพิพากษาให้เพิกถอนคำสั่ง นะครับ ที่ ห้าห้าแปดทับสองห้าห้าแปด เอ่อ ห้าห้าแปดทับสองห้าห้าแปด ลงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เฉพาะที่ย้ายและแต่งตั้งนายยุทธศาสตร์กงเพชร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนความหมายคืออะไรคือ คำสั่งโยกย้ายนี่คือมีการโยกย้ายผู้บริหารของสพมยี่สิบห้าหลายคนแต่ว่าให้เพิกถอนเฉพาะของนายยุทธศาสตร์กงเพชรครับ ให้ยกเลิกอันนี้เป็นคำสั่งของศาลปกครองครับ ฉบับอื่นนี้ก็จะจบลงเพียงนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นมติชนไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐก็จะจบลงเพียงแค่นี้อาจจะมีของมติชนบ้างที่มีเนื้อหาสาระเพิ่มเติมว่าการฟ้องร้องนี้คือใครเป็นคนฟ้องใครเป็นโจทก์ใครเป็นจำเลยแล้วฟ้องฟ้องเพราะอะไรครับแต่ว่าไทยรัฐก็จบเพียงแค่นี้ครับ แต่ว่าเมเนเจอร์ออนไลน์นี้ น่าจะเป็นนักข่าวในพื้นที่และก็อาจจะเข้าใจ วงการครูพอสมควรครับ ได้มีการอธิบายเพิ่มเติม นอกเหนือจากมติชนและก็ไทยรัฐครับ โดยทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์รายงานเพิ่มเติมบอกว่าคดีนี้ครับ ซึ่งถือว่าเป็นคดีที่กระทบกระเทือนวงการศึกษาในจังหวัดขอนแก่นเป็นอย่างมาก เพราะว่าจำเลยแต่ละคนของคณะอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางด้านการศึกษานะครับ นี่คือคำเต็มนะฮะอักษรย่อคืออกคศ แต่ว่าคำเต็มคืออนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตยี่สิบห้าหรือว่าอกคศสพมยี่สิบห้านะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการโยกย้ายตำแหน่งระดับผู้อำนวยการโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนโดยมิชอบครับ ซึ่งส่งผลต่อการปฏิบัติหน้าที่ของผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน และก็โรงเรียนแห่งนี้ถือว่าเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดขอนแก่น ถ้าเผื่อเราเรียงลำดับนะครับ แต่ก่อนนี้อาจจะบอกว่า เบอร์หนึ่งนี่คือขอนแก่นวิทยายนเบอร์สองคืออุดรพิทยาคมนะครับเบอร์สามคือเบญจมมหาราชนะครับเมื่อสิบปีก่อนนี้จะเป็นอย่างนี้ครับแล้วต่อมาก็เปลี่ยนจาก ขอนแก่นกลายเป็นอุดรนี้เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์สองเป็นขอนแก่นเบอร์สามยังคงเป็นอุบล ก็คือเบญจมมหาราชแต่ว่าล่าสุดนี้นะครับแรงกิ้งในอีสานเรานะครับ เบญจมมหาราชนี้เป็นระดับที่หนึ่งของอีสานนะครับรองมาก็คืออุดรแล้วขอนแก่นไปอยู่อันดับสามครับตอนนี้ครับ นี่ในแง่ของแรงกิ้งหมายว่าอันดับของ สถาบันการศึกษาของอีสานเรา เบญนี่คืออยู่เบอร์หนึ่งของขอนแก่นเลยนะครับและถ้าเผื่อจะไม่ผิดน่าจะอยู่ลำดับที่ประมาณลำดับที่สิบสามของประเทศไทยด้วยครับแต่ว่าเป็นที่หนึ่งของอีสานครับ ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่และก็มีชื่อเสียงมานานด้านการศึกษาแต่เหตุใดการโยกย้ายตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนครั้งนี้จึงส่งผลทำให้อกคศนะครับหลายคนตกเป็นจำเลยและก็ศาลได้มีคำสั่งพิพากษาไปแล้วตามเนื้อหาที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ครับ เพราะว่าแต่ละคนนี้เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในจังหวัดขอนแก่นเป็นอย่างมากครับ ตัวอย่างเช่นนายบัลลังก์อนุพรนะครับนายบัลลังก์อนุพรนี้ ถูกพิพากษาให้จำคุกนะครับ นะฮะ สามปีครับ สามปี แล้วคนนี้ครับปัจจุบันนี้เป็นสสครับ เป็นสสของจังหวัดขอนแก่นสังกัดพรรคเพื่อไทยครับ นายบัลลังก์อนุพรนะครับปัจจุบันนี้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสิบจังหวัดขอนแก่นพรรคเพื่อไทย ถูกสั่งจำคุกไปสามปีครับ แล้วก็รวมถึงอดีตผู้ในการ โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยนะครับ มีอดีตผู้ในการโรงเรียนขอนแก่นวิทขอนแก่นวิทยาลัย ถ้าเผื่อเปรียบเทียบไปขอนแก่นวิทยาลัยนี่ก็คือเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่หมายเลขสอง ของขอนแก่นเขาถ้าเผื่อเปรียบเทียบกับอุบลเรานะครับหมายเลขหนึ่งของเราคือเบญจมมหาราชเบอร์สองก็คือนารีนุกูล ขอนแก่นนี่ก็คือเป็นเบอร์หนึ่งส่วนแก่นนครนี่เป็นเบอร์สองครับ และก็มีอดีตผู้ในการโรงเรียนที่ว่านี้เป็นอคคสอยู่ด้วยก็อย่างเช่นนายวีระเดชซาตาและก็นางกนิกาศรีสัตรัศนาครับ ซึ่งก็เป็นอดีตผู้ในการโรงเรียนกัลยาณวัฒน์โรงเรียนกัลยาณวัฒน์นี่ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนใหญ่นะฮะของขอนแก่นผมเองเคยไปศึกษาดูงานเรื่องราวของศูนย์อาเซียนอยู่ที่โรงเรียนนี้ครับ ถ้าเผื่อเปรียบไปก็ ความยิ่งใหญ่นี้ก็ไม่น่าจะต่างไปจากนารีนุกูลเหมือนกันนะครับผมนะฮะแล้วก็ยังมีนายกิติบุญเชิดคนนี้เป็นอดีตผู้ในการของสพมยี่สิบห้าครับ ปรากฏว่าศาลพิพากษาให้จำคุกสูงถึงหกปีเพราะว่าเป็นจำเลยที่หนึ่ง นายกิติบุญเชิดนี้เป็นผอ.เขตพื้นที่สพมยี่สิบห้าครับ จำเลยที่หนึ่งถูกจำคุกไปหกปีครับ ทางด้านนายยุทธศาสตร์กงเพชร ปัจจุบันนี้เป็นผู้ในการโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนศาลยกฟ้องครับ ซึ่งคนนี้เป็นต้นเรื่องของคดีนี้ และก็ อีกคนนี้ปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้ในการสพมยี่สิบห้ารวมอยู่ด้วย ส่วนนายบัลลังก์อนุพรซึ่งเป็นสสเขตสิบขอนแก่นเพื่อเพื่อไทยครับต้องดูต่อไปว่ากกต.จะคิดเห็นเป็นอย่างไรครับ ในประเด็น กฎเกณฑ์คุณสมบัติในการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถึงสมาชิกภาพความเป็นสสจะพ้นไปด้วยหรือไม่ครับ ก็ต้องดูว่าศาล ศาลนี้นะครับเป็นศาลชั้นต้นหรือว่าศาลอุทธรณ์หรือว่าศาล น่าจะเป็นอยู่ที่ ถ้าเผื่อดูจากตรงนี้น่าจะเป็นศาลชั้นต้นครับถ้าเผื่อศาลชั้นต้นก็ตีความได้ว่าคดียังไม่ถึงที่สิ้นสุด และก็แน่นอนเมื่อสั่งจำคุกนะครับบุคคลทั้งหมดสิบสามคนที่ถูกสั่งจำคุกนี้ก็ทำเรื่องต้องทำเรื่องประกันตัวครับ นะต้องทำเรื่องประกันตัว และก็แน่นอนช่วงของการประกันตัวนี้ก็ห้ามออกนอกประเทศอย่างเด็ดขาดนะครับ นี่คือผลกระทบที่เรียกว่าเป็นรูปธรรมเนื่องจากว่าความผิดนี้คือมีการจัดทำและก็รับรองเอกสารเท็จนะครับ ในการโยกย้ายผู้บริหารของสพมยี่สิบห้าครับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ แปด อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องที่นำมาเล่าให้ฟังนะครับเป็นข่าวที่สะเทือนวงการครูมากทีเดียวครับ ซึ่งก็เหมือนกับทางด้านคดีกศจ.ของอุบลเรานะครับ คดีกศจ.นี้ปรากฏคนที่โดนโดนฟ้องนี่ยิ่งเป็นผู้ใหญ่ของจังหวัดเลยนะครับ แต่ว่าศาลยกฟ้องครับ แล้วก็ยกฟ้องทั้งศาลชั้นต้นแล้วก็ศาลอุทธรณ์ แล้วก็ล่าสุดก็มีการฟ้องอีกนะครับมีการฟ้องกศจ.ชุดปัจจุบันนี้ครับแต่ว่าศาลไม่รับฟ้องครับ อันนี้คือความความแตกต่างกันนะครับระหว่างอกคสกับกศจ.กศจ.ที่โดนฟ้อง ชุดที่ผมอยู่ด้วยนี่ครับโอ้โหครับสามสิบสามคนครับแต่ละคนนี้มีแต่ตัวเป้งๆของจังหวัดอุบลราชธานีครับไล่ไปเลยครับตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ สองจังหวัดเลยครับ ผู้บัญชาการทหารมณผู้บัญชาการมณฑล ทหารบกนะครับอธิการมราชภัฏอธิการมอุบลผอ.เขตพื้นที่นะครับผอ.โรงเรียนดังๆนั่นเลยครับสามสิบสามคนนี้เรียกว่าเป็นตัวเป้งของจังหวัดอุบลราชธานีครับแต่ว่าศาลยกฟ้องครับนะฮะ และก็ล่าสุดนี้ก็มีการฟ้องกันก็ปรากฏว่าศาลก็ยกฟ้องอีกนะครับ คือศาล ศาลคดีอาญานี้ไม่รับฟ้องศาลปกครองนี่คือยกฟ้องครับ นี่คือทิศทางนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตาในเรื่องนี้ครับ ทีนี้เราไปถึงในส่วนของทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการอย่างเป็นทางการนะครับก็เริ่มในส่วนของทางด้านอุบลสวิตถ้าเผื่อใครนะครับ ที่มีรถมีราต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์นะครับตรงไป อุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับซึ่งเขาเองก็เป็นอู่ที่ใหญ่มากนะครับมีพื้นที่กว้างขวางมีที่จอดรถสะดวกสบายแล้วก็ ห้องพักผู้โดยสารห้องห้องพักลูกค้าที่โอ่โถงสะอาดสะอ้านครับห้องน้ำสะอาดสะอ้านด้วยนะครับมีลิฟต์ยกรถกว่าสิบเอ็ดลิฟต์ทีมงานช่าง ยี่สิบถึงสามสิบ คนแล้วก็รวมไปถึงความพร้อม เครื่องมือครบครันทันสมัยครับฝีมือช่างมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเทียบเท่ากับศูนย์บริการแต่ว่าราคาย่อมเยาวกว่าศูนย์บริการถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นเขาเองก็มีการรับอัปเกรดรถของคุณนะฮะเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยด้วยอะไหล่และก็อุปกรณ์ชั้นนำระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ เอ อาร์ บี ที จี เอ็ม Profender น้ำมันเครื่องโททานนะฮะหรือว่าจะเป็นแบตเตอรี่อเมรอนช่วงล่าง ที อาร์ ดับเบิลยู ครับ ไม่พอนะครับเขายังรับอัปเกรดนะครับ รถของคุณนะฮะเออโทษทีฮะรับติดตั้งระบบแก๊สนะครับอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ติดตั้งตรวจสภาพแล้วก็ออกใบรับรองการติดตั้งโดยวิศวกรครับ นี่คืออุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับไปใช้บริการได้เลยนะครับทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการครับ แต่ว่าถ้าเผื่อมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นนะครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปควรหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจครับ แต่ว่าถ้าเผื่อท่านนะครับจะ ซื้อบ้านวันนี้ครับไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์ครับ เจริญทรัพย์นะฮะ เขามีโครงการเจริญทรัพย์โครงการสิบสี่หน้าวัดบ้านตำแยเป็นโครงการแรกของอุบลเรานะครับที่นำเอาสไตล์โมเดิร์นมาก่อสร้างครับและก็ประสบความสำเร็จตอนนี้ก่อสร้างไปเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วนะครับมียอดจองก็เป็นที่น่าพอใจนะครับทางด้านคุณเกตเองก็เลยประสานมาว่ามีโครงการพิเศษของเจริญทรัพย์เกิดขึ้นสามโครงการโครงการแรกเป็นอาคารพาณิชย์สี่คูหาสองชั้นนะครับสไตล์โมเดิร์นเหมือนกันอยู่ที่ซอยชยางกูลสี่สิบสองครับ แล้วก็โครงการที่สองนะครับเป็นโครงการบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยนะครับ เอ่อหนึ่งร้อยสี่สิบแปดตารางเมตรอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านกันเหลืองจะก่อสร้างเป็นบ้านเดี่ยวนะครับห้าหลัง ท่านสามารถที่จะเข้าไปดูได้แล้วก็โครงการที่อยากเน้นก็คือโครงการที่สามครับ โครงการที่สามนี้อยู่ซอยโลตัสครับอยู่ด้านข้างของโรงแรม เอ พลัส เขามีพื้นที่ว่างอยู่ครับและจะก่อสร้างเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยนะครับทั้งหมดนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ตารางเมตร ทีนี้ถ้าเผื่อใครที่ไปจองนะครับ ไปจองภายในวันที่สิบสามเมษายนนี้ครับคุณเกตแจ้งมาบอกว่าจะลดราคาให้ทันที หนึ่งแสน บาทครับยิ่งกว่าถูกหวยนะครับถ้าเผื่อท่านไปจองนะครับ โครงการที่สามอยู่ข้างๆโรงแรม เอ พลัส นะครับ เฉพาะตัวที่มีเนื้อที่นะครับหกสิบเก้าตารางวานะครับ จองก่อนวันที่สิบสามเมษายนครับลดให้ทันที หนึ่งแสน บาทครับติดต่อหาคุณสุนันท์นะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปดครับ และถ้าเผื่อใครที่มี อาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับนะฮะนี่คือสูตรต้นตำรับของเมืองไทยเรานะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อได้นะครับนะฮะที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อไปของฝากของต้อนก็ยอดครับแล้วก็ สามารถที่จะช่วยเหลือได้วิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายเป็นมีอาการปวดนะครับตรงไหนนวดคลึงได้ครับสบายๆราคาก็ไม่แพงด้วยที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐครับขอบคุณถ้าเผื่อใครที่จะไปใช้บริการครับ